เฉยเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาใหม่นะคะพี่ นะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนกับมันหลุดไปเฉยๆนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ พี่ๆเข้ามาใหม่นะคะ เมื่อกี้มันหลุดไปนะคะ สงสัยสัญญาณไม่ดีนะคะ เพราะว่าอ่าเพจใช้อ่า Prism Live นะคะ ตัวนี้นะคะ Prism Live เข้ามาไลฟ์ก็เลยต้องการที่จะให้เห็นเป็นภาพด้วยนะคะ ก็เลยใช้ตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นดักแด้ลายนะคะ ดักแด้ลายทั้งทั้งชิ้นนะคะ ดักแด้ลายทั้งชิ้นเลย นี่นะคะ ตัวนี้ดักแด้ลายทั้งชิ้น ดักแด้ลายทั้งชิ้นแบบนี้เราตัดอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้งานมาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นผ้ามาใหม่ อ่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอแกะนิดนึงนะคะ ขอแกะนิดนึง <laughs> นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้ ใหญ่ไป นี่นะคะ ตัวนี้เป็นเป็นผ้าดักแด้นะคะ ดักแด้ลาย ตัวนี้เป็นสี่เมตรนะคะ สี่เมตรก็จะก็จะได้เยอะหน่อยนึง นี่นะคะ ลายนี้มาใหม่เลย ลายนี้สวยมากนะคะ ลายนี้สวยมาก ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยนะคะ อยากได้ลายสวยๆแบบนี้ตัดเป็นชุด อ่ะตัวนี้จะเป็นหัวใจ อาจจะเป็นลายตะขอข้างล่าง แต่ไม่มีหัวใจเนาะ เป็นทอไม่เต็มฉบับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายตะขอข้างล่างนะคะ งานผ้า อ่า เป็น เป็นทอแบบมัดหมี่นะคะ ลายของเขาเป็นมัดหมี่แบบนี้เนาะ นี่นะคะ ลายมัดหมี่แบบนี้ นี่นะคะ ลายมัดหมี่แบบนี้สวยมากนะคะพี่ๆสวยมากเลย อ่ะ ลายชัดเจน ลายชัดเจนตามตามในรูปเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็น อ่า เป็นผ้าชุดนะคะ เป็นผ้าชุด ตัวนี้จะเป็นผ้าพื้นนะคะ เป็นผ้าสี่เมตรนะคะ ชิ้นนี้ผ้าสี่เมตร แสดงว่าสัญญาณกระตุกแน่เลย ย้ายมาตรงนี้ <laughs> นี่นะคะ เป็นผ้าสี่เมตรนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าสี่เมตร ผ้าพื้นสองเมตร ผ้าลายสองเมตร อ่างานดักแด้ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าออกเงาเงานะคะ ผ้าออกเงาเงานิดนึงเนาะ ตัวเนี้ย อ่าแต่ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยที่ที่แบบว่าเออเราเราอยากจะตัดเป็นแบบลวดลายบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะแต่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้ผ้าสี่เมตร นะคะใช้ผ้าสี่เมตรแล้วจะสามารถทำได้เยอะกว่า <laughs> แต่ถ้าใช้ผ้าน้อยนี่ก็ทำได้จำกัดนะคะจะจำกัดมากเลย อ่ะส่วนหัวใจนะคะก็มีก็มีสีชมพูเหมือนกับที่ขึ้นจอให้ดูเมื่อกี้นะคะหัวใจมีสีชมพู นะคะ อ่านี่นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะ อ่าเอาหัวใจไปตัดได้นะคะ นี่นะคะหัวใจไปตัดได้เลย สีชมพู นะคะ อ่าเหมือนตัวเมื่อกี้นะคะใช้ใช้ลายหัวใจไปตัดเป็นชุดได้เลยนะคะตัวนี้สวยมาก สวยมากเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยจะ แชร์ไปทีหลังนะคะพี่ๆ เพราะว่าอยากใช้ อ่า อยากขึ้นรูปให้ดูด้วยนะคะว่าตัดออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะก็เลยก็เลยมาไลฟ์ในนี้นะคะมันก็จะกระตุกนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะหัวใจนี้สวยมากเลยนะคะ นะคะเป็นสีชมพู หวานหวาน อ่าถ้าเกิดผ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะแต่ง ชมพูกับพื้นได้นะคะก็ให้หาชมพูกับพื้นมาแต่งได้ นะคะ แล้วก็จะมีมีเป็น อ่ามีเป็นดักแด้เหมือนกันอ่ามีเป็นมัดหมี่เหมือนกันนะคะอันนี้อันนี้ดักแด้ two-tone เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็น two-tone นะคะ two-tone สี สีชมพูกับสีน้ำเงินนะคะออกออกสีเทาน้ำเงินเทาเทาเป็น อ่ามันจะ เทา เทาน้ำเงินนะคะเพราะเขาทอมันจะมองเป็นสี สีเทาเทา อ่าเขาทอสีเหมือนน้ำเงินน้ำเงินผสมกับสีขาวนะคะมันก็เลยเป็นสีนี้นะคะ อ่าก็จะเป็นก็จะเป็นแบบงาน two-tone นะคะตัวนี้เนาะงาน two-tone จะออกเป็นฟ้าเทา อะไรแบบเนี้ยนะคะเนี่ยนะคะ กับชมพูนะคะ สวัสดีค่ะเมื่อกี้เด้งออกไปนิดนึงนะคะสงสัยว่า สัญญาณจะไม่ค่อยแรงนะคะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวก็ไฟดับเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่รู้เป็นไร สัญญาณเขา จะอื่นนิดนึงค่ะ นี่นะคะ สีนี้ก็สวยมาก แล้วพี่เอกก็ได้มาใหม่นะเมื่อวานเนี่ยได้มาใหม่ อันนี้เป็นมัดหมี่นะคะพี่เนี่ยเป็นมัดหมี่ ตัวนี้เป็นงานมัดหมี่มัดหมี่ก็สวยนะคะมัดหมี่เดี๋ยวให้ดูว่าเอาไปตัดอะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปดู สวัสดีค่ะพี่แดงเมื่อกี้มันเด้งออกสงสัยสัญญาณมันไม่ชัดเจน อ่ะเป็นยังไงบ้างคะสัญญาณชัดไหมคะอยู่ทางนั้นนะคะ สัญญาณเป็นยังไงบ้าง มันเหมือนน่าจะสะดุดนะคะ สัญญาณ เพราะว่าเมื่อกี้ไฟก็ดับไปช่วงหนึ่ง แล้วก็มาแบบมาไม่เหมือนไม่เต็มนะคะ สัญญาณ นะคะ เพราะว่าใช้สัญญาณ เน็ตบ้านนะคะ วันนี้ อ่านี่เป็นมัดหมี่นะคะ มัดหมี่มาใหม่นะคะ มัดหมี่มาใหม่นิดนึง มัดหมี่ตัวเนี้ย อ่าเราก็ สามารถเอาไปตัดอะไรได้บ้างนะคะ นอกจากชุดเดรสแล้วเนี่ยนะคะ พี่ๆเราก็ตัดเป็นกางเกงก็ได้ก็สวยนะคะ มัดหมี่ นี่นะคะ กางเกงกางเกงทรงขาวคุณนายนะคะ ตัวนี้ <laughs> กางเกงทรงขาวคุณนายสวยมากเลย นะคะ คือนางแบบใส่แล้วก็น่ารักนะคะ น่ารัก อ่า น่ารักมาก ตัวนี้มาใหม่เลยนะคะ ชมพูหวานๆตัดเป็นเดรสก็สวยนะคะ ดูลายผ้าก่อนนะคะ ลายผ้านี่คือสวยงามดีงามมากเลย นะคะ ชมพูหวานอย่างนี้เลย ตามแบบนี้เลยนะคะพี่ชมพูนี้นะคะ อ่ะ มาไลฟ์อยู่ที่ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีพี่ๆนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวให้ดูให้ดูผ้าก่อนว่าผ้าเพิ่งมาใหม่อีกเหมือนกันนะคะ ผ้าเพิ่งมาใหม่เหมือนกัน เราจะตัดอะไรกันดีเนาะ ตัดอะไรกันดีบ้าง นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นมัดหมี่ เป็นมัดหมี่ทอมือนะคะ หมักโคลนนะคะ งานตัวนี้จะเป็นผ้ามัดหมี่ทอมือหมักโคลนนะคะ นี่สีนี้ก็สวยมากเลยนะ นะคะ สีนี้ก็สวย นี่นะคะ อ่า สีนี้สวยมาก อันนี้เป็นผ้าถุงป้ายก็ได้นะคะ เสื้อ เสื้อใส่ผิวๆสบายๆ เพราะผ้าหมักโคลนเนี่ยเขาจะนุ่มนะคะเขาจะนุ่ม แล้วก็จะ เวลาเราตัดทรงย้วยเนี่ยสวย ถ้าเราอยากตัดเป็นกระโปรงย้วยนะคะ กระโปรงย้วยเนี่ยจะสวยมากเลยทรงนี้นะคะ ถ้าเป็นกระโปรงย้วยนะคะ ตัวนี้มันก็จะได้ลายประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพราะทรงย้วยเนี่ยเราจะตัดเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ครึ่งวงกลม แต่ถ้าผ้าสี่เมตรเนี่ยเราก็จะได้เต็มวงกลมนะคะแล้วเราก็ตัดเป็นสองชิ้นมาต่อกันหน้าหลังมันก็จะได้เต็มวงกลมนะคะแต่ตอนนี้เราก็ตัดแค่ครึ่งวงกลมก็จะได้ย้วยประมาณนี้เนาะ นี่ได้ย้วยประมาณนี้ นะ ก็ย้วยก็จะได้ลายผ้าออกทรงทรงเฉลียงเฉลียงนิดนึงนะคะมันเป็นทรงย้วยเนาะมันก็จะ อ่า ย้วยแบบนี้นะคะ สัญญาณน่าจะสะดุดแล้วนะคะพี่ๆตอนนี้ใช่ไหม <laughs> อยากไลฟ์นานๆนะคะอยากมาคุยนานๆเหมือนกัน อยากมาคุยเรื่องผ้านานๆนิดหนึ่ง แต่ว่ามาไลฟ์อ่ามาใช้ <laughs> มาโหลดโปรแกรม Prism Live มาใช้นะคะเพราะว่าโปรแกรมนี้นะคะเขาใช้ดีเขาสามารถที่จะขึ้นรูป นะคะขึ้นรูปให้ได้เลยนะคะ ขึ้นรูปให้กับพี่ๆได้ชมกันได้นี่นะคะ อ่านี่ก็คืองานผ้ามัดหมี่หมักโคลนตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงขาทรงคุณนายเนี่ยนะคะ เหมือนที่นางแบบใส่ สวยนะคะสวยมากเลย อ่านี่นะคะ ก็ผ้าแบบนี้นะคะผ้านุ่มๆแบบนี้เนาะ อ่าส่วนพี่ๆท่านไหนเนี่ยนะคะที่อยากได้เป็นแบบงานคู่เซต นะคะงานคู่เซตอ่า คู่เซต คู่เซตชายหญิงนะคะชายหญิงเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งได้เอารูปเข้ามาไว้ในนี้หรือเปล่าไม่ได้ อ่าคู่เซตชายหญิง ยังไม่ได้เอารูปขึ้นมาบนนี้นะคะยังไม่ได้ทำสื่อ อ่าคู่เซตชายหญิงยังทำสื่อยังไม่ได้ทำสื่อ อ่าไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรอ่ะให้ดูตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ชุดนี้นะคะเป็นเป็นผ้าแพร อ่า ผ้าไหมแพรทิพย์นะคะชุดนี้เป็นไหมแพรทิพย์นะคะ นี่นะคะเป็นไหมแพรทิพย์ อ่าไหมแพรทิพย์นี่ใช้ไม่ใช่ผ้าไม่ใช่ผ้าฝ้ายนะคะไหมแพรทิพย์จะเป็นผ้า จะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ จะเป็นผ้าแบบนี้จะมีทุกสีสีเลยเนี่ย มีสีเขียวสีชมพูสีแดงอะไรมีหมดทุกสีเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยชอบเป็น แพรทิพย์นะคะก็ต้องเป็นผ้าแบบนี้ นี่นะ ไหมแพรทิพย์ตัดออกมาแล้วสวยไหมก็ตามรูปเลยนะคะตามรูปเลยตัวนี้งานผ้าถุงของเขาก็จะเป็นฝ้ายแต่ไม่ใช่ฝ้ายทอมือเป็นฝ้ายทอเครื่องนะคะส่วนผ้าเสื้อเป็นผ้าพื้น งานของเขาจะสวยเหมือนไหมเลยคล้ายๆไหมนะคะตัวนี้เนาะ เนี่ย ทำไมถึงอยากมาไลฟ์ที่ พริซึมไลท์นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันได้โชว์มันได้โชว์งานที่ทำไปแล้วนะคะ ว่าเออภาพแบบนี้ตัดออกมาแล้วสวยไหมอะไรยังไงนะคะ ได้โชว์ตัวนี้ด้วยก็เลยอยากจะมาไลฟ์ตรงนี้ แต่ว่าสัญญาณมันสะดุด ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเน็ตหรือว่าเป็นเพราะ ใช้ตัวนี้ไลฟ์แต่ตัวนี้ไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่าเมื่อวานก็ใช้อยู่ นะเมื่อวานก็ใช้ น่าจะเป็นเพราะสัญญาณเน็ตมากกว่านะคะ น่าจะเป็นเพราะสัญญาณเน็ตมากกว่า อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไป พบกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาไลฟ์กันใหม่นะคะพี่ๆ สำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย